ครับ วันนี้จะมารีวิวและแกะกล่องนะครับ เจ้า SmartWatch Fossil Gen 4 นะครับ อันนี้เป็นประกันศูนย์เครื่องใหม่แกะกล่องประกันศูนย์ Worldwide 2 ปีนะครับ ก็ จะเป็นสีตัวเรือนเป็นสีเงินนะครับที่ผมได้มานะครับ ก็กล่องก็ออกแบบมาด้านหน้าจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีซีลนะครับรอบ ควบเครื่อง จะเป็น Fossil SmartWatch นะครับข้างๆจะเป็น Wear OS by Google นะครับ อันนี้จะเป็นระบบปฏิบัติการ Wear OS นะครับของ Google นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ รอบๆตัว กล่องครับก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังจะมีเขียนรายละเอียดนะครับว่า อันนี้จะผลิตในน่าจะประเทศจีนนะครับ เพราะว่ามีภาษาจีนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีบอกนะครับ ความละเอียดนะครับ จะมีภาษาที่รองรับนะครับ อันนี้จะเป็น Android 4.4 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ iOS 9.3 ขึ้นไป Bluetooth 4.2 นะครับ แล้วก็มี GPS นะครับ แล้วก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับ คือจะนี้จะมีในการบอกว่าเมนูของ จะเขียนภาษาในแต่ละประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน อังกฤษ ไทย แล้วก็ภาษาต่างๆนะครับ จะมีเขียนอยู่ นี่จะเป็นภาษายุโรปนะครับ แล้วก็ ข้อดีของ Fossil คือจะเป็น worldwide นะครับ ประกันเป็น worldwide เพราะว่าดูจากกล่องแล้วก็จะรู้นะครับว่า Made in China คือภาษาอังกฤษนี่จะเป็นภาษาต่างๆนะครับ รวมถึงภาษาไทยก็มีนะครับ ผลิตในประเทศจีน คือเขาจะรวม หลายๆภาษามารวมกันคือขาย คือผลิตที่เดียวแล้วก็ ขายทั่วโลกได้นะครับ ในส่วนของกล่องก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีเขียนว่า Trap China คือ จะเป็นสายครับมาจาก China ก็มาจากจีนนะครับ โบมาเยอะแล้ว มาแกะกล่องกันเลยครับพี่ มาแกะซิลก่อนนะครับ หิ้วมาเลยนะฮะ อันนี้เป็นเครื่องหิ้วมาเลย นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเรือนนะครับ พอเราแกะขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวเรือน ก็ นะครับ นี่คือภายในกล่อง ประมาณนี้นะครับ ตัวเรือนค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่นะครับตัวเรือนนะครับ แล้วก็ข้างๆนี้จะเป็นในส่วนของแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับผม คู่มือนะแบบนี้ครับ สีส้มนะครับ จะเขียนว่า Fossil Smart Watch นะครับ ก็จะมีวิธีใช้นะครับผม วิธีการชาร์จ จะมีหลายภาษา ก็มีแอปดาวน์โหลดนะครับ ก็ใช้แอปเป็นของ Wear OS ก็เหมือนพวก TicWatch พวกนี้ได้นะครับ ก็ภายในกล่องก็จะมีในส่วนของ ใบรับประกันนะครับ มันจะเป็นใบรับประกัน อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาประกัน หลังจากที่เราเปิดเครื่องหรือว่าที่เราซื้อมานะฮะ ก็ถ้า ก็จะมีบอกนะครับ สารบัญนะครับว่าภาษาไทยอยู่ที่หน้า 103 นะครับ ก็ลองไปเปิดใช้ดูได้นะครับ อันนี้คือราคานะฮะ ราคาจาก ดอลลาร์นะครับ จะเป็น 275 ดอลลาร์นะครับ ก็ไปคูณดูประมาณ 33-34 บาทนะครับ คูณดูไปครับ มีคู่มือนะครับผม คู่มือ แล้วก็มีแท่นชาร์จ แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ ก็เครื่องจะเป็นสาย Stainless Steel นะครับ ก็จะมีเขียนว่า Fossil นะครับผม จะเป็นตัวเรือนนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ ในส่วนของสายเราก็ถอดได้นะครับ สายจะเป็นขนาด 22 มิลนะฮะ อันนี้ครับ สายก็จะมี ล็อก 2 ด้านนะฮะ ซ้ายขวานะครับ ก็สายดูแข็งแรงมากนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ ในส่วนของตัวเรือนนะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับ ใหญ่ กำลังพอดีนะครับ นี่ผมเทียบกับ ผมเทียบกับ คาซิโอนะฮะ สายขนาด 22 มิลเหมือนกันนะครับ ก็ ใหญ่กว่าคาซิโอนิดเดียวนะครับ ก็อันนี้ดู ส่วนน้ำหนักก็เท่าๆกันนะ ในส่วนของด้านหลังจะมีพลาสติกนะครับ แล้วก็แกะออกได้เลยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ วัด heart rate นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับผมจะเขียนว่าโมเดลอะไรนะ Fossil Made in China นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแล้วก็ตัวเครื่องจะมีปุ่ม 3 ปุ่ม แล้วก็มีรูไมโครโฟนตรงนี้นะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ มันจะเป็น composite นะ เป็นพวก TPU มากกว่านะ นี่ก็จะมีรูไมค์นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีรูเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ารูเซนเซอร์หรือว่ารูไมค์2น่าจะเป็นตัด พวกตัดเสียงรบกวนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ เราก็แกะออกได้เลยนะครับ ก็จะเจอ แบบนี้นะครับ ก็รูปร่างดูสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป test ใช้งานก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมา เล่าสู่กันฟังนะครับว่ามันดีไหมนะครับ นะครับ จากที่ได้ใช้งานมา1วันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่านะฮะ อันนี้นะครับสายเดิมที่เป็นสเตนเลสผมยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมชอบใช้สายที่เป็นหนังแบบนี้ครับ คือสายที่จาก Casio ตัวนี้นะฮะ นะครับ สายเดิมจะเป็นสายสเตนเลสแบบนี้ครับ ยังไม่ได้ใช้นะฮะ ก็เก็บไว้ใส่กล่อง ใช้แค่สายหนังเก่าๆครับ ก็หลังจากที่ได้ใช้มาครับ สิ่งที่ประทับใจนะฮะ ก็ อย่างแรกคือดีไซน์นะครับ พอ มาจับกับสายหนังเนี่ยโคตรสวยเลยครับ อยู่บนข้อมือนี่โคตรสวยเลย สีมันไม่ใช่สีสเตนเลสสีโครเมียมนะครับ จะเป็นสีออกเหมือนควันบุหรี่นะครับ <coughs> ก็เวลาใส่อยู่บนข้อมือนี่ก็ดูสวยงามมากนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็พอดีมือนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็ดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับ เหมาะกับไซส์หนังนะครับ สำหรับผม ผมชอบไซส์หนังมากกว่านะครับ ก็จอก็คมชัดดีนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ เหลืออยู่ที่ 27% นะฮะ จากที่ผมชาร์จเมื่อคืน 100% วันนี้ทั้งวัน จนถึงตอนนี้ตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้เวลาประมาณ จะเข้า 3 ทุ่มนะครับ ก็เหลือประมาณ 27% นะฮะ ก็ประมาณอยู่ได้ประมาณ 1 วันเต็มๆนะฮะ อันนี้คือไม่ได้เชื่อมต่อกับนาฬิกานะฮะ คือใส่แบบ ปกติเลยนะ ดูแค่เวลาอย่างเดียวนะครับ ก็เหลือประมาณ 27% นะ ตั้งแต่เช้านะฮะ ในส่วนของการใช้งานนะครับ กดค้างตรงกลางจะเป็นการเข้าเมนู จะเป็นการเปลี่ยน Watch Face Watch Face ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้จาก Google Play นะฮะ ในส่วนของสเปครุ่นนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ก็กันน้ำได้ 30 เมตรนะฮะ แล้วก็ไม่มีลำโพงในตัวนะครับ มีแค่ไมค์นะฮะ เวลาพูดคุยกับใช้คุยกับGoogle Assistant นะฮะ แล้วก็ RAM มาให้ประมาณ 512 นะครับ แล้วก็ใช้ Snapdragon เป็น Wear OS เป็น Wear Snapdragon Wear 2100 นะฮะ แล้วก็ RAM ROM มีมาให้4 GB นะครับ แล้วก็ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน 4.2 นะครับ ก็มี GPS ในตัวนะครับ ก็วัดหัวใจอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในระดับที่ดีอยู่นะฮะ ก็มี GLONASS มี Galileo นะฮะ ก็มีครบนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถที่จะหมุนใช้งานได้นะฮะ สามารถที่จะหมุนแล้วก็ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มกลับนะฮะ แล้วก็มีจะเป็นปุ่มเข้าเมนูด้วยนะฮะ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มเข้าเมนูด้วยนะครับ ก็เลื่อนไหลดีนะฮะ แล้วก็หน้าจอก็เป็นหน้าจอ AMOLED นะฮะ ขนาด 360 นะครับผม 300 ก็หลักๆนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเข้าเมนูนะครับ ตรงกลาง เพราะข้างบนนี้จะเป็นปุ่ม จะเข้าแบบเมนูทางลัดนะครับ เราจะเพิ่มหมวดหมู่ได้ สร้างหมวดหมู่ของตัวเองได้นะครับ อันนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างจะเป็นในส่วนของการ Exercise นะฮะ ก็ Google Fit นะครับ ในส่วนของการออกกำลังกายก็มีกิจกรรมนะฮะ มีการเดินนะครับผม การวิ่งนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจ มีอัตราการเต้นหัวใจแบบ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ ก็ในการออกกำลังกายก็มีในส่วนของการเดินนะครับ การวิ่ง และก็การขี่จักรยาน การฝึกความแข็งแรง แล้วก็มีวิดีโอในการท้าทายนะฮะ ที่เขาเขียนมา ก็คือทำให้ครบเป้าหมายนะฮะ คือวิดีโอ แล้วก็มีการออกกำลังกายอื่นๆนะครับ มีการกระดานโต้คลื่นแบบยืนพาย กระโดดเชือก ก็มีเยอะมากนะครับ การขี่จักรยาน การขี่จักรยานขึ้นภูเขา การเดิน การเต้นรำ การทำสวน การปีนเขา การปีนภูเขา มีโคตรเยอะมากเลยนะครับ คือมีครบทุกกีฬานะครับ มีชกมวยก็มีนะฮะ แบดมินตัน โปโล โยคะ มีสควอชด้วยนะครับ ฮอกกี้ แล้วก็มีอื่นๆอีกด้วย นี่ครับเวลาเรากดแล้วก็มันจะมีเซ็นเซอร์2เด้งนะครับ ข้างๆนี้จะเป็นในส่วนของ อันนี้จะเป็นแท่นชาร์จนะฮะเวลาเรากดแท่นชาร์จอันนี้จะเป็นในส่วนของ ขั้วลบขั้วบวกนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ก็ถ้าเลื่อนไป ซ้ายจะมีในส่วนของการ อัตราการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเลยกับ การนับก้าวนะครับ สามารถเปลี่ยนการ์ดได้ก็สามารถเพิ่มและก็เปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะเพิ่มอะไรนะฮะ ในส่วนการไปเลื่อนไปขวานะฮะ ก็จะเป็น Google Assistant นะฮะสามารถพูดคุยได้นะครับ ก็เร็วอยู่ เหมือนกันนะครับ จากบนก็ในส่วนของการเข้าตั้งค่านะครับ ก็มีประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนโทรศัพท์ หมุดปิดเสียงนะครับห้ามรบกวนแล้วก็มีในส่วนของ โหมดเครื่องบินนะครับ แล้วก็ไฟฉายนะครับ แล้วก็ ด้านบนจะเป็นในส่วนการเข้าการตั้งค่านะครับ จะมีจอแสดงผล แอปพลิเคชันการแจ้งเตือนนะครับท่าทางในการสัมผัส การเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีการเข้าถึงทั่วไป การเปลี่ยนในรูปแบบของคุณนะครับคือการปรับเปลี่ยน ก็มีในส่วนการล็อกหน้าจอนะครับ แล้วก็วิธีการป้อนข้อมูลบัญชีปรับปรุงฮาร์ดแวร์ OK Google นะครับ แล้วก็มีการดูแลระบบนะครับ ก็มีการตั้งค่าโปรแกรม ของ Android ด้วยนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ การใช้งานหลักๆนะครับ ก็เหมือน Wear OS ทั่วไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นของ TicWatch พวกนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือจะมีฟังก์ชันเข้ามาเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสถียรของระบบแล้วก็การใช้งาน ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมจากพวก TicWatch และก็พวก Moto 360 ด้วยนะครับ ก็มีเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ Wi-Fi NFC นะครับ แล้วก็มีโหมดเครื่องบิน ตำแหน่งที่ตั้งของนาฬิกา ก็ในการล็อกหน้าจอก็จะมีในรูปแบบนะครับ แล้วก็มีใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วแต่เราเลือกนะครับ ในส่วนของวิธีการป้อนข้อมูลนะครับ จะมีส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็มีการ วาดรูปด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เราถนัดแบบไหนนะครับผมในส่วนของเรากด ข้างบนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับ มาใส่นะครับ ด้านล่างในส่วนของปุ่มด้านล่างนะครับ เราสามารถที่จะเลือกว่าเวลาเรากดปั๊บจะให้มันขึ้นแอปพลิเคชันตัวไหนนะครับ ก็มีฟังก์ชันมากมายนะครับผมเยอะมากนะครับ เรามาดูในส่วนของระบบนะครับผม อันนี้จะเป็นโมเดลของเขาจะเป็นในส่วนของ Q Exploris นะครับ HR นะครับ เพราะว่า นาฬิกา Fossil SmartWatch นะครับผม ในรุ่น Gen 1 ถึง Gen 3 ไม่มี การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ มาในส่วนของ รุ่น Gen 4 นะครับ เริ่มมีนะครับ แล้วก็ Fossil Sport นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของเวอร์ชันอันนี้เป็นเวอร์ชัน 2.6 แล้วนะครับ ก็ อัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานหลักๆนะครับ ในส่วนของการเลื่อนขึ้นไปด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ ก็หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จอก็คมดีนะครับ แล้วก็การใช้งานก็ ถือว่า ดูหรูหรามากนะก็ใช้งานง่ายนะครับ ในส่วนที่ผมใช้มานะครับ ข้อเสียมีอย่างเดียวคือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ นอกนั้นก็ผม ว่ามันโอเคมากนะครับกับ ราคาและก็ยี่ห้อและก็วัสดุนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเรือนนี้ผมขายนะครับ ผม 4,900 บาทนะครับ ไม่แถมสายหนังนะครับ ว่าต้องใช้กับนาฬิกานี้นะครับ ใช้ ใส่ ก็ให้ตามที่ผมได้แกะกล่องไปแล้วกันครับ มีอุปกรณ์นะครับที่ได้มาเหมือนมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผมพูด แล้วผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ